เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ครูอยากให้กิจกรรมได้เจียระไนพวกเรา ให้ ฉายภาพความแวววาว ความเป็นราชนครินทร์
เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์คือการแยกครับน้องๆการสังเคราะห์คือการเอามารวม แต่ไม่ใช่รวมเป็นต้มยำกุ้งเหมือนเดิมครับ เอามารวมแล้วเกิดสิ่งใหม่ครับ นี่คือการสังเคราะห์ครับ หัวใจสำคัญครับเด็กๆทางที่ดีครับ อย่าไปเก็บข้อมูลชุมชนมาเยอะๆ โดยที่ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรเนาะสิ่งสำคัญต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดว่าเราจะเอาไปทำอะไร
ส่วนตัว ก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะครับ ก็จะตื่นเต้นมานิดนึงนะครับ แล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับดีกว่าโครงการอื่นๆที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เป็นโครงการที่ได้ฝึกประสบการณ์ตัวเองด้วยครับ แล้วก็ได้ฝึกความมั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วก็ตอนที่ลงพื้นที่ก็อาจจะตรงสาขาในตอนในอนาคตนะครับ ถ้าจบปีสี่นะครับ ขอบคุณครับ
คือจริงๆ ถ้ามองตอนแรกคือตัวเองสำหรับตัวเองก็คือไม่ได้คิดว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้เราจำเป็นต้องรู้ด้วยหรอ คือตอนแรกที่ไม่ได้เข้ามาร่วมคือไม่ได้มองเห็นว่าความรู้ตรงนี้เราต้องรู้ แต่พอเราเข้ามาทำกิจกรรม ในห้าวันนี้ก็คือคิดว่าจริงๆไอ้ความรู้ที่เราได้รับที่พวกพี่ๆสอนเนี่ยคือเราสามารถไปต่อยอดในชีวิตตัวเองได้ในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือเรื่องการเข้าสังคมหรืออะไรต่างๆ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนค่ะ แล้วก็ ยินดีมากที่แบบ ได้ พวกพี่มาเป็น คุณครูอีกกลุ่มหนึ่งที่สอนให้หนูมีความรู้มากกว่าเดิมค่ะ
ก็ ความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ยินว่าจะต้องมาอบรมเข้าค่ายอันนี้นะคะ ก็คือหนูรู้สึกว่าหนูเบื่อกับการที่จะอบรม เพราะว่าการอบรมอ่ะทุกครั้งก็จะเป็นการฟังบรรยายตลอดเลย แต่พอหลังจากที่ได้ผ่านมาห้าวันนี้แล้วนะคะ หนูรู้สึกว่ามันได้ให้ความรู้หนูเยอะมาก แล้วทำให้แล้วก็มันมีความสนุกด้วย ความรู้ที่ได้ก็สามารถหนูจะนำไปปรับใช้ในชีวิตด้วย แล้วก็ทั้งการเรียนแล้วก็การลงพื้นที่ด้วย
วันแรกมานี่เนาะก็กังวลว่า งานเอองานงานตรงเนี้ยจะกระทบกับงานของคณะของพวกผมไหม จะกระทบกับผลการเรียนของพวกผมไหมมันก็กังวลไปหมดแต่พอเราได้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอยู่ด้วยกันไปนานๆอยู่กับพวกพี่ๆความรู้สึกพวกนั้นมันก็เริ่มจางหายไป แล้วก็สนุกกับค่ายนี้ แล้วก็ได้รับความรู้ครับที่ว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพวกทีมงานของพวกผมได้เออประยุกต์ใช้กับในสาขาการเรียนได้แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มามอบความรู้ให้กับพวกผมนะครับขอขอบคุณครับ
สำหรับความรู้สึกในวันแรกเนี่ยพูดตรงๆว่ามาจากศูนย์จริงครับเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำเรารู้สึกว่าเราท้อเรามาเจอสิ่งใหม่ๆพูดตรงๆว่าสิ่งที่ที่เจอเนี่ยผมก็เคยผ่านกันมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยได้รับทักษะนี้จริงๆเลย อันนี้พูดถึงความรู้สึกก่อนนะครับเรามีความรู้สึกติดลบต่อต่อต่อโครงการนี้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว แต่ไปไปมาๆเราได้เริ่มทำเริ่มคิดเริ่มเริ่มได้รับความรู้จากพวกพี่ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเติมเต็มความรู้เรามากขึ้นทำให้เราเนี่ยอยากจะนำความรู้เนี่ยไปพัฒนาชุมชนมากขึ้นมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่เราชอบกันนะครับคือการพัฒนาชุมชน ก็มีความรู้สึกดีๆต่อทุกต่อผู้พี่ๆทุกคนต่อเพื่อนเพื่อนใหม่ทุกคนด้วยครับ